สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ตอนนี้ผมอยู่กันที่งาน ASUS ROG นะครับ เปิดตัวในส่วนของ Gaming Notebook รุ่นใหม่นะครับ สเปคเป็น Intel Core Ultra สองร้อย ใหม่ หรือว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen รุ่นใหม่นะครับรวมถึงตัวการ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce RTX ห้าสิบ Series ด้วย เรียกว่าภายในงานนะครับ มีการให้เราเนี่ยทางสื่อแล้วกันเนาะ demo เล่นเกมกัน สื่อเองเนี่ยสามารถทดลองใช้งานจริงได้ แล้วก็เดี๋ยวนำมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ผมเองเนี่ยก็ได้รีวิวในส่วนของตัว ROG Strix Scar สิบแปด ไปแล้ว โอเค ผมพามาไล่ดูแต่ละส่วนกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ผมพามาดูตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน ในส่วนของตัวที่เป็น ROG Zephyrus จี สิบหก นะครับ ซึ่งเนี่ยเขาจะมีหาทั้งตัวที่เป็น จี สิบหก แล้วก็ตัว จี สิบสี่ ด้วย แต่ว่าจะมีความต่างกันเนาะ ในส่วนของตัว จี สิบหก เนี่ยจะเป็น Intel Core Ultra สองร้อย เอช นะครับ มีทั้งตัวที่เป็น Core Ultra เก้า การ์ดจอ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเลยที่ มันโดดเด่นทุกๆด้านเลย แรงด้วย สวยด้วยนะครับ แล้วก็สดใหม่ด้วย หน้าตาเนี่ยไม่ว่าจะยังเหมือนกับตัวที่แล้ว แต่ว่าโดยรวมมีการอัปเกรดเรื่องของตัวสเปคให้มันแรงยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับ อนาคตเดี๋ยวจะพามารีวิวตัวเต็ม กันอีกทีหนึ่ง Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช ซี พี ยู นะครับ การ์ดจอเป็น RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวใหม่นะครับ Blackwell หน้าจอ สิบหก นิ้ว โอ แอล อี ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แบบ สองจุดห้า เค แรม หกสิบสี่ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ คือสวยมากเลย ใครจะซื้อไปทำงานก็ได้นะครับ จะซื้อไปเล่นเกมก็ได้ Perfect เลย แล้วก็แน่นอนก็จะมี ดี เอ็น เอ อยู่ก็คือในส่วนของ slash lighting นะครับ ที่ฝาหลัง ส่วนตัว จี สิบสี่ เนี่ยที่ไม่ได้มาโชว์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าหน้าจอมันจะเล็กกว่าเป็น สิบสี่ นิ้ว สเปคก็คล้ายๆกัน ที่มันต่างคือตัว ซี พี ยู นะที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะครับ ราคาจะเริ่มต้นถูกกว่าอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย เก้าสิบ บาท ถ้าใครต้องการจอเล็กหรือว่าเป็นแฟน เอ เอ็ม ดี เลือกเป็น จี สิบสี่ ได้เลย หรือว่าถ้าใครต้องการในส่วนของตัวที่เป็นจอใหญ่ สเปค Intel Core Ultra ก็เลือกซื้อรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูกันต่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง ที่ยอดนิยมแน่นอน เพราะว่ามันเป็นในส่วนของตัว ROG Strix Series ตัวนี้จะเป็น จี สิบหก บอกเลยว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กเกมมิ่งความแรงความคุ้มค่า แล้วก็มีความเป็น ROG ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ทั้งตัว ซี พี ยู นะครับ ที่เป็นตัว เอ เอ็ม ดี แต่ว่าตัวนี้จะเด่นพิเศษเลย เพราะตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าห้า เอช เอ็กซ์ สาม ดี นะครับ ตัวนี้จะล้ำแล้วก็แรงมาก ๆ เลย การ์ดจอเป็น RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ได้แรม สามสิบสองนะครับ เอส เอส ดี สอง เทราไบต์หน้าจอเป็น สิบหก นิ้วนะครับ เป็นแบบ Quad เอช ดี Plus นะครับ สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวดีไซน์เนี่ยก็สวยงาม เหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะยังไม่สดใหม่เหมือนกับฝั่งที่เป็นตัว Intel Core Ultra สองร้อย เอช เอ็กซ์ นะครับ แต่ส่วนตัวผมถือว่าโอเคแล้วนะ ถ้าเป็นแฟน เอ เอ็ม ดี ตัวจริงนะ ต้องการ ซี พี ยู เบอร์แรงๆอ่ะ ในราคาที่คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ Intel Core Ultra เข้าสู่เดี๋ยวจะเป็นตัว Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวท็อปสุดแหละ อ่า แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี สอง เทราไบต์นะครับ หน้าจอมีทั้งตัว Sizing สิบหก แล้วก็ สิบแปด นิ้ว ฟีเจอร์เนี่ยครบครันเลย มีการอัปเกรดเรื่องตัวดีไซน์ใหม่ เหมือนกับตัวที่เป็น ROG Strix Scar Series เลยนะครับ ได้พอร์ตการเชื่อมต่อ Thunderbolt ห้า ได้เรื่องของตัวไฟ อาร์ จี บี สวยงาม per key แล้วก็มี Surround Light Bar รอบๆตัวอีกด้วย สามารถถอดฝาล่างอัปเกรดได้ง่าย เหมือนกับตัวที่เป็นอ่า Strix Scar เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ แล้วก็ราคาก็เริ่มต้นประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ถือว่าดีเลยนะครับฝาหลังก็มีโลโก้ไฟ อาร์ จี บี ที่เป็น ROG สวยงาม เรียกว่าใช้ในส่วนของตัว Form Factor เนี่ยร่วมกันแหละกับตัว Strix Scar นะครับ แต่ว่าจะลดทอนความแบบหวือหวาลงไปหน่อย แต่เน้นเรื่องของตัวความคุ้มค่าแล้วก็ราคามากกว่า ส่วนตัวถ้างบเราเนี่ยไม่ถึงตัว ROG Strix Scar ผมว่าจริงๆซื้อตัว G Series ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมารีวิวอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบนะ ชอบเลยแหละ เพราะว่าถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลย ความต่างอ่ะความต่างนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ไม่มีตัว Anime Vision ที่ฝาหลังหลักๆนะ อาจจะมีเรื่องของ Decorate บางอย่างด้วยที่ต่างกัน แต่หลักๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เรื่องของตัว ROG Intelligent Cooling นะครับ พัดลม สาม ตัวนะครับ มี Vapor Chamber แบบใหม่ Sandwich Heat Sink นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว Liquid Metal Personal Extreme เนี่ยมีเหมือนกันกับตัวรุ่นพี่ที่เป็นตัว ROG Strix Scar อันนี้อ๋อตัวนี้แหละก็จะเป็นตัว ROG Strix Scar นะครับ ทั้งตัว สิบหก แล้วก็ตัว สิบแปด นะ เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กแบบตัวท็อปตัวสุดนะครับ ไม่สงสัยไม่ข้องใจเนี่ย ก็ซื้อหาได้เลย ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่perfect มากๆ ยังไงถ้าสนใจเนี่ยไปดูรีวิวตัวเต็มได้กับตัว ROG Strix Scar สิบแปด ส่วนตัว สิบหก ก็เหมือนเหมือนกันแหละ คล้ายๆกันเลย เรื่องตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันเพียงตัวขนาดหน้าจอนั่นเอง แล้วก็ราคาต่างกันอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ อย่างเช่นตัวเริ่มต้นแล้วกันเนาะ ตัว Scar สิบหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเป็นตัว สิบแปด เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่างกันห้าพันบาท แค่ตัว sizing หน้าจอเท่านั้นเอง ถ้าคิดว่าเล่นเกมบ่อยๆ เลือกเป็นตัว สิบแปด ได้เลย แต่ถ้าคิดว่า สิบแปด ใหญ่ไป สิบหก ดีกว่า เราพกบ่อยๆ ต้องการน้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับ ก็เลือกเป็นตัว Scar สิบหก ได้เลย พามาดูแล้วกันนะในส่วนของตัวที่เป็นอุปกรณ์เสริมของ ROG นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ จี Mobile เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย โหแดงแป๊ดเลยนะครับ ก็จะมีตัวการ์ดจอทั้งตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะ ราคาเริ่มอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมเลยสำหรับคนที่ต้องการ เพิ่มพลังตัวการ์ดจอแยกให้กับตัวโน้ตบุ๊กของเรา รองรับตัวที่เป็น Thunderbolt ห้า นะครับ Thunderbolt สี่ แล้วก็ ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ อีกด้วย ราคาบอกว่าสมราคาแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันถือว่าเป็น docking อ่ะนะครับ มันเป็น docking ที่มีการ์ดจอแยกอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นการ์ดจอแยกที่มี docking ดีกว่าเนาะ เพิ่มความแรง บางคนอาจจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นพวก ZenBook อยู่ยกตัวอย่างนะ แล้วอยากเพิ่มความแรงให้กับตัวโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีตังค์จ่ายเพิ่มได้ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อครบครันเลย นะครับ ทั้งตัวหน้าจอ ทั้งพอร์ตอื่นๆ เพิ่มเติม แล้วก็ดีไซน์สวยงามด้วย ถ้าใคร ใช้ตัวโน้ตบุ๊ก ASUS อยู่ จริงๆ ผมเข้าใจว่าทุกแบรนด์เนี่ย รองรับหมดนะครับ แต่ผมขอย้ำให้สู่ตัว ASUS กันแล้วกัน ถ้าใครใช้ตัว ROG Flow อยู่ ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย ต้องการความแรงที่เพิ่มขึ้น นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่เท่มากๆเลย มี stand ในตัวนะครับ ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่น ผมว่าโอเคนะ ไม่ได้แพงจนเกินไปนัก ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าในกลุ่มคนที่ใช้ ROG เนี่ยก็คงจะมองแหละว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ gaming แบบพรีเมียมนะครับในส่วนนี้ อ่ะ ปิดท้ายนะครับในส่วนของตัวที่เป็น พี ซี Desktop เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ROG เจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของตัวสเปคเนี่ย variant เยอะเลย แต่ว่าตัวให้มาโชว์เนี่ยจะเป็น Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค นะครับ แล้วการ์ดจอเป็น RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ RAM สิบหก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ในส่วนของตัวสเปค หลากหลายรุ่นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีเรื่องของรายละเอียดอยู่นะครับ แต่หลักเนี่ยให้ดูเท่านี้ก่อนแล้วกันว่าอ่าเขาเป็น ROG ตั้งแต่เกิดนะครับ เรียกว่าไม่ทำแค่ตัวอ่ะ ซี พี ยู เนาะ แล้วก็ตัว RAM นะครับ เมนบอร์ด การ์ดจอ อ่า เคสนะครับ power supply ชุดน้ำนะครับ เป็นของ ROG ทั้งหมดเลย ถ้าใครเป็นแฟน ROG แล้วก็ต้องการ พี ซี Desktop นะครับ ผมว่าตัวนี้คือมันสวยงามแล้วก็ตอบโจทย์ ดีไซน์ก็เรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์ตัว ROG แต่ก็มีความพรีเมียมดุดันอยู่นั่นเองนะครับ อ่ เดี๋ยวในส่วนตัวราคาสเปคอื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวงานนะครับ ROG เปิดตัวสินค้าใหม่ในกลุ่มของตัวที่เป็น gaming โน้ตบุ๊กเป็นหลักอะนะ ทั้งตัวที่เป็น ซี พี ยู Intel เอ เอ็ม ดี แล้วก็ NVIDIA แบบใหม่ล่าสุดเลย ถ้าใครต้องการคอมพิวเตอร์ เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะหรือว่าการทำงานแน่นอนนะครับ ROG ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวเนี่ยที่ทราบมาเนาะทาง ASUS เองเนี่ยก็จะมีการอัปเดตตัวสเปคที่เป็นตัวการ์ดจอ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ มาเพิ่มเติมอีกในหลายรุ่น อย่างเช่นตัว ROG Strix G สิบหก แล้วก็ สิบแปด เนี่ยจะมีพวกการ์ดจอ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ มาด้วย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนตัวที่เป็นการ์ดจอ RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ หรือเปล่านะ หรือว่าการ์ดจอที่เป็น Radeon RX เก้าพัน เอ็ม หรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ